เอามาตรา สี่สิบเจ็ด ดีกว่า บุคคลจะใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ครับสี่สิบเก้ามั้ง
จะกระทำ อ่า สี่สิบเก้า บุคคลจะใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยจะกระทำมิได้
อือฮึ
แล้วนักศึกษาหรือว่านักโทษทางการเมืองอ่ะ เราจะขอพระราชทานอภัยโทษได้ไหม หรือว่าท่านมีมุมมองช่วยเหลือยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับนักศึกษาที่ถูกจับกุมคุมขังไปครับ
จริงๆเขาไม่ควรถูกจับกุมคุมขังนะครับ
ครับ ท่านมีมุมมองยังไงบ้าง
เขาไม่ควรถูกจับกุมคุมขังเลยแต่เมื่อถูกจับกุมคุมขังไปแล้วเนี่ยเขาควรจะได้รับความเป็นธรรมในการต่อสู้คดี
อืม
นะครับเขาต้องได้รับความเป็นธรรมในการต่อสู้คดีนะเมื่อคดียังไม่สิ้นสุดเนี่ยเขาย่อมมีเมื่อช่วงระหว่างระหว่างดำเนินคดีเนี่ยนะครับเขายังไม่เป็นนักโทษนะเขาควรได้รับการประกันตัวมาสู้คดี
อืม อืมครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของพระราชทานอภัยโทษเนี่ยอันนี้ก็เป็นเป็นพระราชวินิจฉัย
ครับ
อันนี้ไม่ก้าวล่วง
อืม
ซึ่งพระองค์ท่านก็ทำประจำอยู่แล้ว
อืมครับ
ก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับอันนั้นเป็นพระราชวินิจฉัยแต่แต่ว่าโดยกระบวนการแล้วเนี่ยหนึ่งไม่ควรจะถูกจับกุมขังเพราะเป็นวิธีความเห็นต่างทางการเมือง
ครับ
ไปกล่าวหาว่าล้มล้างการปกครองกล่าวหาว่าล้มล้างสถาบันกษัตริย์เนี่ยมันเป็นข้อกล่าวหาที่เหมือนเสมือนว่าเอามาใส่ร้ายเพื่อจะจับกุมคุมขังเขาเมื่อจับกุมคุมขังเขาแล้วเนี่ยเขาต้องได้สิทธิประกันตัวตามบทบัญญัติของกฎหมายและรัฐธรรมนูญมีสิทธิที่ต่อสู้คดีอย่างเป็นธรรม
แต่นี่มันเป็นยังไงไม่ใช่นะท่านเนาะ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่มันถูกรวบไปหมดอันเนี้ยต้องต้องมาช่วยกันแก้ไขต้องปรับปรุงต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ได้ไม่งั้นเราอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ